เฮ้มางหงหอมนะเช่นยาไม่บไปนี่เจ็ดข้าวกิดต <right> ุนบ่ออมเหอแก่นใ no ่แค่ได้ดูอย่างมันแค่แคอแค่แค่เพียงเลยนเแค่ค่แคเพียงเด่สันตุโลกอีแต่จะมีจักอว เาละบ้านมีดอดีอย่างนเลยะาท่าไหรอีเามาปกคุณแสะซาลีเามนไรอย่างเี้ประมาณมีนาโมิบลุ่มๆๆๆๆอย่างเงี้ยอะไรอะอูบิเทไรโ์อะไรบางอยงยังอย่างนี้ตาอกได้เช่นตางาผุ